สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ซี เอ็กซ์ Trolling Thailand นะครับ วันนี้เรากลับมาจ้องหมาย ที่เมื่อวานเรายิงปลาช่อนใหญ่ไปนะฮะ วันนี้สีน้ำไม่ดีเลยนะครับ เมื่อวานนี้น้ำดีมากครับ แต่ว่าเราเข้าหมายแบบ ค่อนข้างเย็นเลยนะฮะ เลยได้ยิงไปแค่สองสามทีนะครับ แต่วันนี้เราเข้าหมายได้ค่อนข้างไว แต่น้ำดันไม่ดีนะฮะ โอ้โห สีค่อนข้างแย่ครับ ไม่รู้จะมีปลาลอยให้ยิงหรือเปล่านะวันนี้ เมื่อวานตอนเข้าหมายนี้ปลาแบบลอยดีมากเลยนะครับ ตอนนี้ยังมองไม่เห็นตัวนะฮะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ยิงไหมนะครับ ปลานิลใหญ่นะฮะ ระยะน่าจะประมาณ ยี่สิบ เมตร ยิงสวนลมนะครับ ถ้าโดนนี่ต้องเรียกว่าฟลุกมากเลยนะฮะไม่ถึงนะฮะ ระยะมันไกลเกิน ไม่น่าเชื่อนะฮะ โดนนะครับ สายลากนะฮะ หรือว่าไม่โดนนะครับ โห สายลากนะฮะ ระยะน่าจะประมาณ ยี่สิบ เมตรได้นะครับ ไกลจนแบบกะว่าไม่โดนแน่ๆนะครับตัวนี้โอ้ยใหญ่นะฮะ เดี๋ยวดูกันครับว่าตัวขนาดไหนงงเลยฮะ ยิงเองยังงงเองนะฮะตัวนี้ ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะ มันพาไปไกลมากครับ แล้วข้างทางรกน่าดูเลยนะมันรกไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะ
ไม่หลุดนะ หลุดนะ
สุดยอดนะฮะ กลางตัวเป๊ะเลยนะครับ โอ้ระยะน่าจะยี่สิบเมตรอันนี้น่าจะไกลสุดตั้งแต่ยิงมาเลยนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะโดนนะครับ ขออนุญาตกดเปล่านะครับ เมื่อกี้ยิงไปกะว่า ยังไงก็ไม่โดนนะฮะ กะว่าลองยิงไปงั้นๆนะครับ เข้ากลางตัวเป๊ะเลยโอ้โห งงเลยนะครับ ระยะนู้นเลยนะครับ หนูนะน่าจะ เฉียดเฉียดยี่สิบเมตรได้ครับ สิบห้าขึ้นอยู่แล้วครับ โอ้โห แล้วปลาก็ไม่ใช่ว่าตัวใหญ่มากนะครับน่าจะราวๆ สักสามสี่ขีดนะฮะ ปลาช่อนนะฮะ โอ้ยิงไม่ทันนะ มัวแต่โม้อยู่นะฮะ ปลาช่อนขึ้น ระยะก็ประมาณ เกือบเท่าตัวเมื่อกี้นะฮะแต่ว่า ก็ก็ไซส์สวยถือว่าไซส์สวยนะครับปลาช่อนตัวเมื่อกี้ แต่โมแต่โม้เกินไปนะ เดี๋ยวขออนุญาต จ้องปลาต่อก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้หมายมันกว้างเกินนะฮะ คนเดียวมองไม่ทั่วนะครับ นี่ปลาช่อนแอบขึ้นจิบสามสามตัวไปแล้วนะครับ คือหันไปเห็นทีไรก็ จังหวะลงแล้วทุกทีเลยนะ ตอนแรกขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้ายมาตรงนี้นะฮะพอเราขยับมา ตรงนี้นี่ย้ายไปขึ้นตรงนู้นนะครับ สามตัวขึ้นไล่มาเลยนะฮะ อย่างว่าครับปลามันพอมีนะฮะแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับ จังหวะของเราด้วยนะครับว่ามัน จะสมพงษ์กันไหมหรือเปล่านะครับ อย่างวันนี้หันไปเห็นแต่ตอน ลงนะครับ แต่เมื่อวานนี่คือเห็นตั้งแต่แบบค่อยๆเริ่มขึ้นเลยนะฮะ อันนั้นคือสามารถ จ้องได้แบบบรรจงเลยนะครับแล้วมันไซส์ใหญ่มากเลยนะฮะ แล้วมาขึ้นใกล้ๆแบบ แบบนี้เลยนะฮะมันก็ จะยิงง่ายนะฮะ อันนี้ขึ้นชายนู้นนะครับแล้วก็ เห็นแต่ตอนลงนะ มันก็จะยิงยากนิดหนึ่ง และปลานิลวันนี้ไม่ค่อยลอยเลยนะครับ เมื่อวานนี้ลอยดีมากเลยนะฮะลอยแบบ เป็นสิบเลยนะฮะ วันนี้เห็นตัวเดียวครับ แล้วก็ เพิ่งจะได้ยิงไปทีเดียวเองนะฮะ เดี๋ยวเราลองขยับไป มุมเดิมนะครับ หมายนี้ดูแล้วเหมือนปลาจะเงียบไปแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะไม่มีตัวขึ้นแล้วนะฮะ วันนี้ แล้วสีน้ำไม่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ น้ำออกขุ่นๆนะครับ ก็คงจะ ตัวเดียวแล้วครับวันนี้ แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ ไซส์ไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับก็ <coughs> ประมาณ ฝ่ามือได้นะครับ ถือว่าพอใช้ได้ครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็คงจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า จะพาเพื่อนไปชมอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ